สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์แอนจะมารีวิวไพ่ทาโร่แต่บอกเลยว่าไพ่ทาโร่อันนี้นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ เขาบอกว่าขนาดจิ๋วน่ารักมากๆเลย อันนี้มือนะคะ เห็นไหมนิ้ว เนี่ยค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นไพ่นะคะ ก็ ยี่สิบสองชุดนะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักมากๆเลย สามารถดูได้จริงนะคะ บอกเลย เนี่ยค่ะ เพราะว่าอาจารย์แอนนะคะ ก็ ใช้นะคะ ดูดวงแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ กระทัดรัดน่ารักเชียวนะคะ เอ่อ เราสามารถพกพาได้นะคะ ถ้าเป็นในส่วนของไพ่ทาโร่ตรงนี้นะคะ อ่า เพราะว่าอาจารย์ อาจารย์แอนก็คือจะใส่แบบว่ากล่องพกพานะคะ บอกเลยว่าน่ารักจริงๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นไพ่ดาบนะคะ ไพ่ดาบมีทั้งหมดนะคะ สิบสี่ใบ อ่า นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูความน่ารักนะคะ แล้วก็ งานไพ่ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นไพ่ นี่ เป็นไพ่ถ้วยค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เป็น ไพ่ไม้เท้า นี่ค่ะ สิบสี่ใบเหมือนกันนะคะ นี่เลย อ่า นะคะ อ่ะ และก็สุดท้ายนะคะ ไพ่เหรียญนะคะ เงินทองโชคลาภ นี่เลย นะคะ นี่ค่ะ เวลาดูนะคะ ดูยังไงนะคะ อาจารย์แอนต้องบอกเลยว่า อาจารย์แอนนะคะ ใส่กล่องเนาะ แล้วก็ตั้งอธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็เขย่านะคะ อ่ะ ดูดวงได้เหมือนไพ่ปกติทั่วๆไปเลยนะคะ บอกเลยว่า ไพ่ จิ๋วน่ารักมากๆเลยค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะ